อ่ามาอ่ะมาต่อกันนะครับ เมื่อกี้คลิปมันตัดไป นะครับอ่าต่อมานะครับ เหลืออีก speed สามนะครับ ก็คือปลายโช้คสองนะครับ กับ ต้นสตาร์ทนะครับ ก็จะต้อง อันนี้ผมขูดแล้วนะครับ ก็จะมาตีเกลียวนะครับ ตีเกลียวไว้ตรงนี้ อ่าตีเกลียวแล้วก็ พันกับปลายสายนะครับ นี่ขูดแล้วนะครับขูดแล้ว อ่าช่วงเมื่อกี้ขูดไม่รอ เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นขูดนะครับ อ่าเดี๋ยวอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือจุด อ่าปลายสตาร์ทนะครับอ่าผมจะใช้สีน้ำเงินนะครับ ก็มี สีน้ำเงิน ปลายสตาร์ท อันนี้ขูดขูดไม่ค่อยขาวครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อากาศเริ่มครึ้มแล้วครับ ฝนก็จะตกนะครับก็จะย้ายที่ก็ทำให้เสร็จก่อน ก็จะย้าย จะหาหลังคามาใส่อยู่จุดนี้มันเย็นดี ที่โรงฝึกร้อนมากนะครับสงสัย ถูก รางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่ถึงจะติดแอร์ โรงฝึก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติด แต่พัดลม ต้องหามุมเย็นๆอย่างนี้ครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับอ่าอย่าลืมเสียบหัวแรงนะครับ ในในช่วงที่ร้อนหัวแรงร้อนนะครับเราก็ จิ้มฟักไว้ก่อนนะครับน้ำยาปกี น้ำยาประสานแล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็จุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ เพื่อให้ตะกั่วลื่นไหล เชื่อมติดนะครับอ่าสำหรับวงจร ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ถ้าในกลุ่มเรียนเดี๋ยวถ่ายลงให้ให้ดูอีกครั้งนะครับ แต่เคยถ่ายลงหลายครั้งนะครับ อันเดียวกันหมดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับกับอันเดียวกับฮาตาริเลย เสียงฟ้าร้องมาละ ร้อนร้อนยังนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพิ่งเสียบ ไม่ได้กลัวอะไรกลัวแต่ฝน อ่า แต่สายก็พับเก็บก่อนเผื่อฝนมาเก็บไม่ทัน อ่าปลอกหุ้มสายก็จะมี อ่า สี่มิลกับ สามมิลนะครับ อ่าเอาปิวหมดติดมา สำหรับ น้ำยาประสานนะครับ ก็ใช้ ยี่ห้อทั่วไปนะครับอ่า เริ่มเริ่มจะร้อนแล้ว เดี๋ยว ทดสอบดูละลายไหมเออเริ่มละลายแล้วอ่า ที่สำคัญนะครับ จุดที่สำคัญก็คือ ต้องให้ร้อนๆแล้วก็เร็วนะครับ ก็คือจุดที่ใส่ฟิวส์นะครับ เพราะอะไรนะครับ บางท่าน ไม่ละลายไปจี้นานๆนะครับ ฟิวส์ขาดก่อนนะครับอ่าอันนี้ผมเชื่อมจุดอื่นก่อนเราให้ แรงร้อนได้เต็มที่ อ่า แกะอ่าเอาจะวางไปชนกัน พัดลมเป่า ไม่ใช่อะไรนะครับ พัดลมก็มีส่วนนะครับ ทำให้ความร้อนหายไปด้วย เสร็จแล้วก็ถอดได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะรัดสายเราก็มาทดสอบความต้านทานกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบ เพื่อได้แก้ไข นะครับ ก่อนที่จะถักเชือก ถ้าถักไปแล้วก็ ถ้าเกิดมันขาดก็จะต้องแกะอีกก็ผมก็แต่ผมส่วนมากผมมั่นใจผมถักไปก่อนนะครับแต่ก็ขาดมีขาดบ้างนะครับ เทสเทสดูตลอดนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาวัดที่สีขาวนะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับก็คือ speed ที่สาม ทดสอบตรงนิ้วมือสายตา สีเขียวไม่ต้องนะครับสีเขียวไม่ได้ใช้อะไร การทดสอบ พัดลมทั่วไปก็เหมือนกันนะครับอ่าก็คือ อันดับแรกก็วัดที่ speed สีขาวกับ speed สาม อ่า สามร้อย สามสิบสามอ่า ต่อมานะครับเบอร์สองนะครับสีสีน้ำเงินนะครับ ต้องได้เยอะกว่ากว่านะครับ อ่าสี่ร้อยนะครับอ่าต่อมาเบอร์สามสีดำนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดแปดอ่าน้ำเงินเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อยสิบหกอ่า ต่อมามาดูโอห์มรวมที่สายคาปานะครับ ก็ ปลายที่ปลายสายคาปาอ่ะ จะดูด้วย จะไปวัดที่หัว จุดเชื่อมนะครับ มาวัดที่ปลายสายเพื่อสายขาดหรือ เชื่อมไม่ติดด้วยนะครับ อ่าโอห์มรวมได้เจ็ดร้อยห้าสิบสามโอเคครับ ว่าเป็นโอห์มปกตินะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหุ้มปลายสายอันดับแรกก็ นะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วเก็บทันไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับเราทดสอบกันดูแล้วรู้แล้ว เหลือแต่ รัดเชือก นะครับ อันนี้สวมปลอกสายปลอกตรงนี้สองเส้นก็ใส่ปลอกใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใส่ปลอกเล็ก ก็สาม สามหุนครับตัวนี้ สี่อัน มาแล้วมาแล้วเก็บทันหรือเปล่า มืดเข้ามาแล้ว วันนี้บรรยากาศ โอเค อ่ะ อ่ะก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะ นั่นนะครับเราก็ต้องลอง จุดนี้ด้วยนะครับสำคัญ ลองกันความร้อน ตรงที่ฟิวนะครับ จุดนี้จะชอบไหม้หัวสายนะครับให้เราลองไว้ที่ฟิวนะครับจะได้แยกง่ายๆนะครับ อ่า หลังจากลองไปแล้วครับอ่าสายไทยนะครับรัดไว้ก่อน เส้นหนึ่ง เราจะถักเชือกอยู่ไม่ต้องรัดเยอะ บางท่านก็ไม่ถักเชือกก็รัดเยอะๆก็ได้นะครับ อืม จะรัดสองเส้นพอ อ่าอีกจุดหนึ่งก็ที่จะรัดก็คือจุดที่สายออกนะครับ อ่าผมก็จะจัดสายออกให้เรียงกันดีๆ นะครับ สายสายไทยรัดอันนี้ จับจับสายมาดูดูด้วยนะครับตอนรัด ดูด้วยว่าสายขาดไหม ตรงนี้จุดนี้เพื่อให้แข็งแรงนะครับก็รัดสองสอง ผมจะรัดสองเส้นเลย สองจุดอ่ะจุดนี้ด้วย สีเขียวก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับให้มันโผล่มาด้านนอก เพื่ออะไรนะครับเพื่อจะต่อได้ต่อกับโครง ทำสายนิวตันไอสายดินได้ไม่ใช่สายนิวตันตัวตีครับ เสียงฟ้าร้องแล้ว อ่า แล้วเราก็จะถักนะครับ เดี๋ยวผมหาเข็มก่อน การถักนะครับเราก็ถักไล่มาจากจุดที่เราทิ้งไว้ นี่ครับเวลาผมถักเชือก ด้านที่มีสายผมจะปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพื่อใช้ถักตัวนี้ต่อได้เลย ครับ หลายท่านก็มีวิธีการของแต่ละท่านนะครับ ไม่เหมือนกันอ่าเราไม่ได้ว่ากันลายเชือกก็ แล้วแต่ ท่านนะครับผมใช้ลายนี้ตลอดนะครับเพื่อให้จำของตัวเองได้ ครับอย่างที่เคยบอก เหตุผลที่พยายามโผล่ขึ้นมาให้มองเห็นจุดนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เพื่อว่ามันจะได้ไม่เกิดความร้อนที่วางทับกันอยู่ ถ้ามันจะขาดก็ให้มันขาดข้างนอกนะครับจะได้ต่อง่ายๆ แต่ก็มีข้อเสียนะครับเวลาหรือบางท่านก็ใช้มีดปาดเชือก ขาดก็มี ผมก็เคยครับบางครั้ง ถักซ้ำจุดสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง จุดนี้จุดสำคัญนะครับจุดสายออก ถักให้แน่นไม่ใช่อะไร บางคนก็ชอบห้อยไว้ อ่าเสร็จแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ จะเสร็จเพียงแค่นี้นะครับอ่าการอาบน้ำยาก็หลายๆท่านก็อาบเอาเองนะครับน่าจะพอรู้จักแค่จุ่มลงไปแล้วก็คือมาตากแดดหรือเข้าตู้อบก็ได้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่า ในส่วนนี้นะครับแข็งแรงนะครับถ้ารัดแบบนี้นะครับก็ที่สำคัญนะครับจุดนี้ อ่าเราต้องให้โรเตอร์เข้าได้ได้นะครับขยับ จุดนี้ดีๆนะครับจุดแต่งจุดนี้ สวยงามไม่สวยงามแต่อย่างน้อยต้อง ให้มันเข้าไปได้ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ อ่า จบนะครับสำหรับการพันมอเตอร์สิบแปดนิ้ว อ่าแบบเหลี่ยมนะครับสิบหกสล็อตนะครับ จะเตรียมอาบน้ำยานะครับพรุ่งนี้จะได้ส่งคืนลูกค้า ครับสงสัยรอนานนะครับ ไม่มีเวลา ครับสวัสดีครับ